โอ้อันนี้คืออาคารจอดรถอะไรอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟูอะไรนู่นน่ะ ชั้น 9นะเนี่ย เอารถขึ้นมาจอดบนเนี้ยเดี๋ยวต้องค่อยๆขับวนลงไปแล้ว ฝังเข็มเสร็จแล้ว อยากอยู่กับแกนานๆนั่นแหละ อยากอยู่หลายๆวันนั่นแหละ แล้วก็อยากจะไปพักที่สาย 7ที่ทาง ที่ว่าแกอยู่ทางนู้นน่ะ ที่แกมีห้องพักอ่ะ นั่นแหละ ใจจริงก็อยากให้แกพาไปทางนู้นนั่นแหละ ถ้าแกไม่ติดที่จะต้องไปแหย่จมูกหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ย เมื่อพักเมื่อกี้ไงแกก็ต้อง standby ST อะไรของแกอ่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็เท่าที่ อย่างนี้มันก็ดีแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร อันนี้ชั้น 9เนี่ย ที่จอดรถมันให้ขึ้นมาจอดข้างบนเนี้ย แต่ครั้งต่อไปคุณหมอบอกว่า ถ้ามี ที่จอดข้างล่างก็ ชั้น 1ชั้น 2ก็จอดได้ เพราะว่ามันเย็นแล้ว ถ้ามาตอนเย็นมันสามารถจอดชั้น 1ชั้น 2ได้ต่อไปก็คงไม่ต้องขึ้นมาบนนี้แล้วแหละ